สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพระเครื่องมั่งมี EP ที่ 24 ค่ะ วันนี้มีพระบ้านค่ะมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ที่ราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะพี่ขา150 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้ก็มีพระบ้านนะคะ ประมาณ 30 รายการค่ะพี่ๆมาแบ่งปันให้รับชมกันเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวยังไงขอฝากช่องทางการติดต่อไว้นะคะ ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ 0829798837 นะคะ สามารถโทรกันเข้ามาหรือจะแอดผ่าน ID Line กันเข้ามาได้เลยค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็เป็น EP ที่ 24 แล้วนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านรายการที่ 1 กันเลยค่ะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะ รับชมกันดูนะ เป็นปีพ.ศ. 2504 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ วัดช้างให้ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 2 นะคะนี่พี่ๆรับชมดูก่อนนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 2 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 3 ค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะพี่ๆค่ะ เส้นคมชัดเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะพี่ๆนะสามารถแอด ID Line มาได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างนะพี่ๆสามารถแอดผ่าน ID Line มาได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยไลน์ของน้องนะคะ ก็เป็นช่องพระเครื่องมั่งมีเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 3 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 4 ค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ เนื้อพิมพ์เก่าสวยเลยนี่พี่ๆด้านหลังก็เป็นรูปยันประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 4 นะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 5 ค่ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 5 เป็นเหรียญนะพี่นะนี่สวยงามเลยค่ะพี่ค่ะรับชมดูได้เลยนี่เป็นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 6 นะนี่เลยด้านหลังเป็นหลังยันสวยงามเลยค่ะ เป็นรายการหมายเลข 6 ค่ะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนพี่ๆโทรเข้ามาแจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการหมายเลข 6 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 7 ค่ะ เป็นพระรอดนะคะ รายการนี้นะเป็นพระเนื้อดินเก่าสวยดีเลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะพี่ๆนะ รับชมพิจารณาดูก่อนได้เลยค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไง ก็สามารถโทรเข้ามาหรือแอด ID Line มาได้เลยนะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่8นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะ องค์น้อยๆแบบนี้เลยนะพี่นะรายการนี้นะเป็นรายการหมายเลข8นะคะ สวยงามแบบนี้เลยพี่ๆรับชมดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการหมายเลข9ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดเครือวันเนาะพี่เนาะด้านหลังจะเป็นหลังแบบค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้ปิดทองลงรักไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรายการหมายเลข9ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่10ค่ะ เป็นพระขุนแผนนะ อันนี้เคลือบมาให้มาอย่างสวยเลยนะคะ รายการที่10ค่ะพี่ๆเก่าสวยดีเลยนะ รับชมกันดูก่อนค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อของน้องอยู่ด้านล่างค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่11ค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อพิมพ์เก่าสวยดีเลยวัดระฆัง พี่ๆรับชมพิจารณาดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไง สามารถโทรเข้ามาจับจองได้ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรายการหมายเลขที่11ค่ะพี่ๆสวยงามเลยนะ รายการต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ เป็นนางพญาค่ะพี่ค่ะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่12นะคะ สวยงามดีเลยนะพี่นะรับชมดูค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถจับจองได้นะพี่นะ เป็นรายการหมายเลข12ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่13ค่ะพี่ๆเป็นพระซุ้มกอนะคะพระเนื้อดินค่ะพี่ค่ะรายการที่13ค่ะนี่เลยเก่าสวยดีเลยค่ะพี่ๆรับชมดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะพี่ๆค่ะเบอร์โทรด้านล่างนะคะ สามารถแอดผ่าน ID Line มาได้เลยค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ รายการที่14ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มนะพี่นะรายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆค่ะนี่สวยงามเลยค่ะพี่ค่ะรับชมดูนะ ด้านหลังนะคะพี่ๆรายการนี้เลี่ยมกรอบไปให้ด้วยนะพี่นะรายการหมายเลข14ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่15ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการนี้ค่ะ เก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆค่ะนี่รับชมดูนะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งหมายเลขรายการนะคะ แจ้ง EP กันเข้ามาให้ชัดเจนนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่15นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่16ค่ะ รายการที่16นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเหรียญหยดน้ำนะคะ หลวงปู่บุญค่ะพี่ๆนี่สวยงามเลย เก่าสวยนะคะพี่ขารับชมดูนะด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่16ค่ะพี่ๆสวยงามทุกรายการเลยนะคะพี่ๆรับชมกันดูได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่17ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะพี่นะรายการนี้เลยค่ะนี่สวยงามมากๆเลยพี่ๆรับชมดูได้เลยนะคะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะพี่ๆนะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่18นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆค่ะเหรียญเก่าเหรียญสวยเลยนะนี่สวยงามเลยค่ะด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะพี่คะรายการนี้เป็นรายการที่18ค่ะพี่คะไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปรายการที่19ค่ะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะหลวงปู่ทวดค่ะวัดช้างให้ค่ะพี่ๆรายการที่19นะด้านหลังนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆชื่นชอบยังไงรายการไหนก็อย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการกันเข้ามานะพี่ๆนะรายการต่อไปค่ะรายการที่20ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆค่ะรายการที่20ค่ะนี่สวยงามเลยค่ะพี่ค่ะรับชมกันดูนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะสามารถโทรเข้ามาจับจองรายการที่ถูกใจได้เลยค่ะพี่ๆค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่21ค่ะพี่ๆ เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทองสุขนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะนี่เลยเก่าสวยดีเลยค่ะพี่ๆรับชมดูนะ นี่ ถ้าชื่นชอบรายการไหนเป็นพิเศษนะคะก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะพี่ค่ะรายการนี้เป็นรายการหมายเลขที่21นะคะพี่ค่ะไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่22ค่ะพี่ค่ะเป็นพระสมเด็จนะคะนี่เนื้อพิมพ์เก่าสวยเลยนะคะพี่ๆรับชมดูนะชื่นชอบยังไงก็ขอดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ ID Line เลยนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่22ค่ะพี่ๆนี่รับชมดูได้เลยนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่23ค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆค่ะ นี่วัดบ้านไร่นะคะปี36ค่ะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยนะเป็นรายการที่23นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่24ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อจันทร์นะพี่นะรายการนี้นะนี่สวยงามเลยค่ะด้านหลังก็จะมียันนะคะพี่ขามี ระบุไว้ชัดเจนเลยนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่24ค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่25ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะพี่นะรายการที่25ค่ะนี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยชื่นชอบรายการไหนก็แจ้งเป็นหมายเลขรายการมาให้น้องได้เลยรายการต่อไปรายการที่26รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญอาแปะลงสีนะไปพร้อมถุงแบบนี้นะคะน้องไม่ได้แกะถุงให้พี่ดูนะนี่เลยค่ะเป็นรายการนี้เลยรายการที่26ค่ะรายการต่อไปรายการที่27ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะพี่นะรายการที่27ค่ะเลี่ยมกรอบไปให้สวยงามแบบนี้เลยพี่ๆชื่นชอบรายการไหนก็แจ้งหมายเลขรายการให้น้องได้เลยนะรายการต่อไปรายการที่28ค่ะเป็นนางพญาค่ะพี่ขาเข่าโค้งเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะเป็นรายการหมายเลขที่28ค่ะพี่ๆ สวยงามทุกรายการนะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยนะชื่นชอบรายการไหนก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะพี่คะไปกันต่อที่รายการต่อไป เป็นรายการที่ 29 ค่ะพี่ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะนี่ตรงฐานก็มีระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะพี่ค่ะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะพี่ๆค่ะนี่เลยสวยงามทุกรายการเลย ไปกันต่อที่รายการสุดท้ายนะคะของ EP นี้ค่ะพี่ขาเป็นรายการที่ 30 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาเลี่ยมอยู่ในกรอบนะนี่เหรียญเก่าเหรียญสวยดีเลยค่ะพี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็รับชมกันดูนะพี่นะรายการนี้รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 30 ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆขานี้เลยสามารถโทรเข้ามากันได้ตลอดเลยนะพี่นะหรือว่าจะแอดผ่าน ID Line มาได้เหมือนกันค่ะ 0829798837 ค่ะ สามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ จับจองรายการที่พี่ๆสนใจถูกใจได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ